JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาอะไรคะการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ นักเรียนคะวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำหน้าที่เท่าไหร่ นักเรียนมาดูนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ เด็กๆเปิดไปหน้าไหนคะ เด็กๆดูสิคะ เปิดไปหน้าที่ 8 แล้วก็หน้าที่ 9 นะคะ มาดูสิคะแบบทดสอบนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะว่าแบบทดสอบให้นักเรียนทำอะไร ลองอ่านโจทย์ดูสิคะ เขาให้นักเรียนโยงเส้นภาพ ชื่อวัสดุและอะไรคะ อุปกรณ์และวิธีการใช้งานให้สัมพันธ์กัน เรียนดูนะคะ นักเรียนดูที่ภาพ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ วิธีการใช้งานนะคะมานักเรียนมาดูที่ภาพ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ภาพอะไรนะคะ ภาพไม้กวาดดอกหญ้า ภาพที่สองล่ะคะ ภาพที่สองคือ ภาพถังขยะ ภาพที่สามก็คือภาพไม้กวาดทางมะพร้าว ภาพที่สี่ก็คือที่ตักผง ทีนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนใช่ไหมคะ โยงวัสดุและอุปกรณ์ ก็ให้นักเรียนโยง นักเรียนดูสิคะไม้กวาดดอกหญ้าอยู่ตรงไหน ให้นักเรียนโยงไปนะคะ ที่ตักขยะอยู่ตรงไหนคะนักเรียนก็โยงลงมา ไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่ตรงไหนคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่ข้างบนนักเรียนก็โยงขึ้นไปนะคะ และอันสุดท้ายคือที่ตักผงอยู่ตรงไหนคะ นักเรียนก็โยงไปนะคะ ทีนี้ พอนักเรียนโยงเสร็จนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนโยง วัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมคะ ไปยังวิธีการใช้งาน ทีนี้ไม้กวาดทางมะพร้าวไว้ทำอะไรคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวไว้ใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบใช่ไหมคะนักเรียนดูสิคะ อันไหนคือใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ให้นักเรียนโยงเลยนะคะนักเรียนก็โยงลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ ที่ตักผงไว้ทำอะไรคะ ที่ตักผงไว้ใช้ ตักฝุ่นละอองหรือเศษผงไปทิ้งในถังขยะนะคะ ให้เด็กๆโยงไปเลยนะคะ โยงไปเลยค่ะ โยงยังคะ ที่ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าถังขยะไว้ทำอะไรคะ ถังขยะไว้ ไว้รองรับขยะต่างๆภายในบ้านอยู่ตรงไหนคะ นักเรียนเจอไหมคะ ถ้านักเรียนเจอแล้วนะคะ ให้โยงไปเลยนะคะ ก็คือถังขยะอยู่ตรงไหนนะคะ ใช่แล้วถังขยะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนโยงถังขยะไปยังนะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อต่อไปไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดดอกหญ้าไว้ทำอะไรคะ ไว้ใช้กวาดกระเบื้องใช่ไหมคะ หรือว่าพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ เช่นอะไรคะ เช่นพื้นห้องใช่ไหมคะ ที่เป็น พื้นขัดเรียบใช่ไหมคะแล้วพื้นซีเมนต์ขัดหยาบเป็นยังไงคะ นักเรียนเห็นไหมคะ พื้นซีเมนต์ขัดหยาบ ถนนโรงเรียนเราใช่ไหมคะ เป็นพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ส่วนลานฟ้าขาวเป็นอะไรคะ ลานฟ้าขาวเป็นพื้นขัดเรียบใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน้าต่อไปก็คือหน้านี้นะคะ หน้านี้เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนอะไรคะ เขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในวงกลมของข้อความที่เป็นการกวาดพื้นถูบ้านให้ถูกต้อง ทีนี้มาดูที่สตาร์ทเขาบอกว่าให้นักเรียนกวาดฝุ่นผงบนพื้น เริ่มจากมุมห้องกวาดไปทางเดียวกัน รวมฝุ่นผงเป็นกองเดียวใช่ไหมคะ ใช่ไหม เวลานักเรียนกวาดบ้านนักเรียนทำยังไงคะ ทำยังไงคะ เราต้องกวาดบ้านจากไหนคะ จากมุมใช่ไหมคะ กวาดออกมานะคะ กวาดจากมุมออกมาก่อน กวาดเสร็จแล้วเราก็กวาดไปในทางเดียวกัน ก็คือนักเรียนกวาดจากมุมในห้องออกไปยังประตูหน้าห้องแล้วกองใช่ไหมคะ กองให้เป็นกองเดียวกัน แล้วนักเรียนก็โกยใส่ที่ตักผง ดังนั้นข้อนี้ถูกไหมคะ ถ้าถูกเขาให้ติ๊กถูก นักเรียนติ๊กถูกไปเลยนะคะ เรามาดูกันที่ข้อต่อไปเขาถามว่า ใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบไปมาจนสะอาด ไม้กวาดดอกหญ้าไว้ใช้ทำอะไรคะ ไว้กวาดพื้นขัดเรียบใช่ไหมคะ หรือพื้นกระเบื้อง ดังนั้นข้อนี้ถูกไหมคะ ปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ต้องใช้อะไรกวาดคะ ต้องใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว ดังนั้นข้อนี้ผิด นักเรียนไม่ต้องติ๊กนะคะ เรามาดูกันที่ข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปเขาถามว่า อะไรคะ กวาดพื้นไม้ไปในทางเดียวกัน ตามแนวยาวของไม้ นักเรียนเห็นพื้นในห้องนักเรียนไหมคะ ใช่แล้วห้องนักเรียนเป็นพื้นไม้ใช่ไหมคะ เป็นพื้นไม้ยาวๆ ดังนั้นนักเรียนจะกวาดสวนหรือกวาดตามทางคะ นักเรียนต้องกวาดตามทางยาวนะคะ ห้ามกวาดพื้นตามทางขวาง ดังนั้นข้อนี้ถูกไหมคะ กวาดพื้นตามทางยาวแนวยาวใช่ไหมคะ ไปในทางเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้ถูกให้นักเรียนติ๊กถูกไปเลยนะคะ เรามาดูข้อต่อไป เขาถามว่าอะไรคะ เขาถามว่ากวาดพื้นจากนอกห้องเข้าไปกองรวมกัน เวลาเด็กๆกวาดพื้นหรือนักเรียนกวาดพื้นนักเรียนกวาดจากไหนคะ ต้องกวาดจากในห้องออกนอกห้องใช่ไหมคะ นักเรียนจะกวาดจากหน้าห้องเข้ามาในห้องได้ไหมคะ ไม่ได้ดังนั้นข้อนี้ผิดนักเรียนต้องทำไงคะกากบาทไม่ได้กากบาทนะคะนักเรียนต้อง ก็ไม่ต้องติ๊กถูกใช่ไหมคะเรามาดูกันที่ข้อต่อไปเลยค่ะเขาถามว่า กวาดรวมฝุ่นผงและใบไม้บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบทำไงต่อคะด้วยไม้กวาดทางมะพร้าวให้เป็นกองเดียวกันถูกต้องไหมคะไม้กวาดทางมะพร้าวไว้ใช้ทำอะไรคะ ไว้กวาดพื้น ปูนซีเมนต์ขัดหยาบใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ถูกหรือผิดข้อนี้ถูกนักเรียนติ๊กถูกไปเลยค่ะ ข้อต่อไปเขาถามว่า กวาดพื้นไม้ตามแนวขวางใช่ไหมคะจากซ้ายไปขวาใช่ไหม พื้นไม้เราต้องกวาดตามแนวอะไรคะต้องกวาดตามแนวยาวห้ามกวาดตามแนวขวางดังนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ถือว่า ผิดใช่ไหมคะนักเรียนไม่ต้องติ๊กถูกเราทำกันไปเสร็จไปกี่หน้าแล้วคะ2หน้าหน้าต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดมาเลยนะคะหน้าที่เท่าไหร่คะ พื้นหน้านี้นักเรียนทำหรือยังคะ ถ้านักเรียน ทำแล้วใช่ไหมคะดังนั้น ทำหรือยังหน้าที่6ยังไม่ทำใช่ไหมคะให้เรามาดูพร้อมกันเขาถามว่าแบบบันทึกผลการกวาดพื้นห้องเรียบลักษณะพื้นห้องเรียนเป็นยังไงคะ ลักษณะพื้นห้องเรียนของนักเรียนเป็นยังไงคะเป็นพื้น ไม้นักเรียนก็ติ๊กพื้นไม้ใช่ไหมคะแล้วข้อ2เขาถามว่าอะไรคะ ข้อ2เขาถามว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดพื้นมีอะไรบ้างเด็กๆใช้อะไรในการกวาดพื้นคะอย่างแรกต้องมีไม้กวาดไม้กวาดต้องเป็นไม้กวาดอะไรคะ ไม้กวาดดอกหญ้าไม้กวาดดอกหญ้าอยู่ตรงไหนคะเราสามารถตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้ามีอะไรอีกคะ ถ้าเด็กๆกวาดพื้นแล้วมีกวาดเศษขยะมากองกันแล้วถ้าไม่มีที่ตักผงสามารถกวาดพื้นห้องให้เสร็จเรียบร้อยได้ไหมคะจะเกิดความสะอาดไหมไม่ดังนั้นข้อต่อไปก็คือที่ตักผงและอะไรต่อคะตักผงเสร็จเราก็ต้องเทใส่ถังขยะดังนั้นต้องมีถังขยะด้วยนักเรียนติ๊กถังขยะไปด้วยนะคะเรามาดูกันที่ข้อ3เขาถามว่า ผลการปฏิบัติทำยังไง ผลลุล่วงเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างถูกวิธีไหมคะถูกวิธีดังนั้นก็ติ๊กถูกไปเลยค่ะ เรามาดู 3.2 3.2 เขาถามว่าการกวาดพื้นตามวิธีที่ถูกต้องหรือไม่คะนักเรียนกวาดพื้นตามวิธีไหมคะกวาดพื้นตามวิธีใช่ไหมคะดังนั้นถูกต้องไหมนักเรียนก็ถูกต้องติ๊กถูกต้องไปเลยค่ะ มาข้อที่ 3.3 เขาถามว่า ความสะอาดของพื้นห้องเรียนหลังกวาดพื้นสะอาดหรือสะอาดพอใช้หรือปรับปรุงคะ สะอาดดีใช่ไหมคะก็ดังนั้นนักเรียนก็คลิกสะอาดดีเลยนะคะแล้วเรามาดูกันที่ข้อ 3.4 เขาถามว่าอะไรคะเขาถามว่าการดูแลรักษา จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ในการกวาดพื้น ดีไหมคะ เด็กๆเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยไหมคะ ถ้าเรียบร้อยก็ตอบดีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ข้อ 7 ข้อ 7 เขาถามว่าอะไรคะ ข้อ 7 เขาถามว่า ให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในหน้าคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนดูรูปภาพสิคะ เป็นรูปภาพอะไรคะ รูปภาพจานนะคะที่ล้างหรือยังคะ ยังไม่ล้างใช่ไหมคะ ดังนั้นมันยังสะอาดหรือสกปรกคะ สกปรก เรามาดูกันที่ข้อ 7.1 เลยนะคะ เขาบอกว่า อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารในภาพมีสภาพเป็นอย่างไรคะ สะอาดหรือสกปรก สกปรก ดังนั้นตอบข้อไหนคะ ข้อ 1 หรือข้อ 2 คะ ถ้าดังนั้นตอบข้อ 2 ให้นักเรียนติ๊กถูกเลยค่ะ เรามาดูกันที่ข้อต่อไปก็คือข้อ 7.2 7.2 ถามว่าอะไรคะ 7.2 ถามว่านักเรียนจะทำอย่างไรให้อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารสะอาด นักเรียนต้องทำยังไงคะ เวลาเด็กๆทานข้าวเสร็จหรือว่ารับประทานอาหารเสร็จ นักเรียนทำไงคะ นักเรียนต้องเช็ดทำความสะอาดด้วยกระดาษชำระหรือกระดาษทิชชู่ไหมคะ สมมุตินักเรียนรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ นักเรียนเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้อง ดังนั้นต้องเป็นข้อไหนคะ ต้องเป็นข้อต่อไปใช่ไหมคะ คือล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานและน้ำสะอาดตามหลังใช่ไหมคะ ก็คือเราล้างน้ำยาล้างจานก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาด เวลาล้างจานก่อนล้างน้ำยาเด็กๆต้องทำยังไงก่อนคะ ใช่แล้วเด็กๆต้องล้างน้ำเปล่าก่อน เคลียร์เศษอาหาร เสร็จก็ล้างน้ำเปล่า1ครั้ง ล้างน้ำเปล่า1ครั้งเสร็จก็ ล้างน้ำยา พอล้างน้ำยาล้างจานเสร็จก็มาล้างน้ำสะอาด 2-3 น้ำใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ 7.3 เขาถามว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ที่สะอาดผู้ใช้จะรู้สึกอย่างไร นักเรียนดูหน้าสิคะ หน้าแรกเขารู้สึกยิ้มพอใจมีความสุข ดูหน้าที่2สิคะเขาทำหน้ายังไง ทำหน้าบึ้งตึงใช่ไหมคะ อารมณ์ไม่ดี ดังนั้น เวลาอุปกรณ์เครื่องใช้ที่สะอาด ผู้ใช้จะรู้สึกอย่างไรคะ นักเรียนจะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกดีใจ ดังนั้นจะเป็นรูปไหนคะ รูปหน้ายิ้ม เรามาดูกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ นักเรียน นั่นก็คืออะไรคะ การที่นักเรียนล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร ให้สมาชิกในบ้านสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้ออะไรคะ มีจิตสาธารณะหรือรักความเป็นไทยคะ ข้อไหนคะ มีจิตสาธารณะใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามีจิตสาธารณะก็คือนักเรียนนะคะ ได้ช่วยอะไรคะ ช่วยทำความสะอาดล้างอุปกรณ์ใช่ไหมคะ เป็นการที่เราเสียสละใช่ไหมคะ จึงถือว่าเป็นจิตสาธารณะ ถือเป็นการรักความเป็นไทยไหมคะ ไม่ เพราะนักเรียน การล้างจานและทำความสะอาดอุปกรณ์ไม่ได้ทำแค่ประเทศไทยอย่างเดียวใช่ไหมคะ ประเทศอื่นก็ทำดังนั้น ข้อ 7.4 ตอบ มีจิตสาธารณะนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือข้อ 8 ข้อ 8 คุณครูจะให้เด็กๆอะไรคะทำอะไร ให้นักเรียนนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างอุปกรณ์ เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร นักเรียนดูภาพแรกค่ะ ภาพแรกคืออะไรคะ ดูตามหนังสือนักเรียนเลยนะคะ หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่ 12 ดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกเขาบอกว่าอะไรคะ ภาพแรกเขาบอกว่าแผ่นขัด แผ่นขัดใช้ในการล้างไหมคะ ล้างอุปกรณ์ไหมคะ ที่ใช้ในการรับประทานอาหาร ใช้นะคะ แผ่นขัดไว้ใช้ทำอะไรคะ แผ่นขัดไว้ใช้เช็ดอาหารหรือใช้ล้างถ้วยล้างจานใช่ไหมคะ ดังนั้น นักเรียนต้องทำไงคะ ระบายสีแผ่นขัด เรามาดูไม้กวาดค่ะ ไม้กวาดใช้ทั้งอุปกรณ์ หรือเครื่องใช้ในการรับประทานอาหารไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ไม้กวาดไว้ใช้ทำอะไรคะ ไม้กวาดไว้ใช้ อะไรนะคะ ไว้กวาดพื้นใช่ไหมคะ ปูนซีเมนต์ที่เป็นยังไงคะ เรียบหรือว่าหยาบ หยาบใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เรามาดูที่ภาพต่อไปคืออะไรคะ ที่ตักผง เด็กๆล้างจานเด็กๆต้องใช้ที่ตักผงไหมคะ ไม่ใช้นะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องระบายสีไหมคะ ไม่ต้องระบายนะคะ เรามาดูกันที่ภาพต่อไปก็คืออะไรคะ กรรไกร กรรไกร กรรไกรเป็นอะไรคะ กรรไกรคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างไหมคะ ไม่ใช่ กรรไกรไม่ใช่อุปกรณ์ในการล้างใช่ไหมคะ หรือเครื่องใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ ดังนั้นไม่ต้องระบายนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือกะละมัง กะละมัง กะละมังต้องระบายสีไหมคะ เด็กๆพอล้างน้ำยาเสร็จเราต้องล้างด้วยกะละมังใช่ไหมคะ น้ำยาล้างจานเราก็ต้องใส่กะละมัง ล้างน้ำเปล่าเราก็ต้องใส่น้ำในกะละมัง ดังนั้นกะละมัง เป็นไหมคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างไหมคะ เป็น ดังนั้นกะละมังเด็กๆก็ต้องระบายนะคะ ถังขยะใช้ไหมคะ ถังขยะไม่ใช้นะคะ ต่อไปผ้าสะอาด ผ้าสะอาดใช้ไหมคะ ผ้าสะอาดต้องใช้เพราะว่าเวลาเด็กๆหรือนักเรียนล้างจานเสร็จใช่ไหมคะ เด็กๆต้องทำไงคะ เช็ดจานใช่ไหมคะ ให้แห้งนะคะ ใช่ไหมคะ ต่อไปน้ำยาล้างจานต้องใช้ไหมคะ ต้องใช้ ถ้าไม่มีน้ำยาล้างจานเด็กๆ ล้างจานได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆไม่สามารถล้างน้ำเปล่าได้เพราะมันไม่สะอาด ดังนั้นต้องระบายผ้าสะอาดแล้วก็น้ำยาล้างจานด้วยนะคะ เรามาดูต่อไปกระดาษชำระใช้ไหมคะ กระดาษชำระไม่ใช้นะคะ ผงซักฟอกใช้ไหมคะ ผงซักฟอกก็ไม่ใช้นะคะ เพราะว่าผงซักฟอกไว้ใช้ทำอะไรคะ ไว้ซักผ้า มาดูข้อต่อไป ฟองน้ำ ฟองน้ำใช้ไหมคะ ฟองน้ำใช้ใช่ไหมคะ ไว้ล้างใช่ไหมคะ ล้างน้ำยา ทีนี้ก่อนเปิดเทอมนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะนำงานมาส่งนะคะ แบบฝึกหัดมาส่ง นักเรียนอย่าลืมระบายสีนะคะ เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าระบายสีรูปอะไรบ้าง ตอนเปิดเทอมเด็กๆนำอะไรคะนำแบบทดสอบมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า แต่ก่อนจากกันคุณครูอยากจะฝากเด็กๆนะคะ เรื่องอะไรคะ เรื่องการดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีไวรัสโควิดนะคะ เด็กๆนะคะ หรือนักเรียนต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ใส่หน้ากากเป็นประจำนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ อะไรอีกคะ ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าล้างด้วยน้ำยานะคะสำหรับครั้งนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
JSV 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 is a wonderful world. JSV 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 on a colorful day. And